Coming like a Hellcat.
ครับสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมหมาโบอีกเช่นเคยนะครับผม <laughs> เอาละฮะวันนี้หมาโบจะพาเพื่อนมาลงดัน155แมลงนะครับผมก็คลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษนะครับผมพิเศษตรงไหนรู้ไหมฮะพิเศษตรงที่ว่าลงไม่ครบ50รอบนะฮะโบเกมก่อนนะครับผม <laughs> โบได้ทำการตรวจ ATK นะปรากฏว่าขึ้น2ขีดนะครับผมอันนี้ก็เป็นคลิปก่อนที่จะไปกักตัวนะฮะก็ถ้าห่างหายไปก็ไม่ต้องตกใจนะครับผมก็จะให้พานอ่องนะฮะเป็นมารับบทแทนโบไปก่อนนะครับผม ก็ถ้าคิดถึงก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าก่อนได้นะฮะ <laughs> ถ้าโบหายแล้วโบจะกลับมา ลงคลิปอีกเช่นเคยนะครับผม <laughs> เอาละแล้วโบก็ได้ทำการลงแข่ง PVP Arena ไปด้วยนะ แล้วก็ได้ติดรายชื่อด้วย โอ้โห แต่รู้สึกว่าคงจะไม่ได้แข่งขันแล้วถ้าเกิดเป็นสภาพนี้ <laughs> ก็ขอประทานโทษทางทีมงานด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าหายก่อนกำหนดก็จะกลับไปลงแข่งขันนะฮะ มาเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูราคาดันกันเลยดีกว่าครับผม เอาละฮะนี่ก็คือดันที่โบจะลงนั่นเองนะครับผมโอ้โหราคานี่ขึ้นอีกแล้วนะฮะราคาจะอยู่ที่ประมาณ 3M ถึง 4M นะครับผมก็โบลง 38 รอบนะก็จะใช้ 160 กว่า M นะครับผม แต่จริงแล้วโบตอนซื้อมาราคา 3M กว่านะก็น่าจะมา 150M แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันว่า 50 รอบนะฮะโบจะลงได้อะไรกันบ้างนะครับผม พร้อมแล้วไปเลยครับ เอาละครับผมก็มาอยู่กับหมาโมในช่วงกิจกรรมนะครับผมก็ทาง CABAL นะฮะได้มีการอัปเดตนะฮะวันที่ 10 มีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับผมส่วนรายละเอียดกิจกรรมมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมเอาละฮะมาเริ่มกิจกรรมแรกนะฮะก็เป็นกิจกรรม login นะครับผมก็รายละเอียดก็ไม่ต่างจากเดิมมากเท่าไหร่นะครับผมจะมีของที่สำคัญก็คือ login ครบ 7 วันนะฮะก็จะได้ login box มานะครับผมเพื่อมาเปิดเอาของนั่นเองนะฮะของต่างๆในไอเทม login box นะครับผมก็จะมีสุดยอดมากเลยก็จะเป็น costume นะครับผมแล้วก็จะมี Perfect Call High นะฮะบวก13นั่นเองนะครับผมโอ้โหก็ถือว่าแค่ login ฟรีก็ได้ของดีไปเลยนะครับผม ต่อมานะครับผมก็จะเป็นกิจกรรม EXP นั่นเองนะครับผมคูณกระหน่ำมันไม่ยั้งนั่นเองนะครับผมโอ้โหขอบอกเลยว่ากลับมาอีกแล้วฮะในการคูณโบนัส EXP ต่างๆนะครับผม100นะฮะไม่ว่าจะลง war หรือเก็บเวลนะครับผมก็ได้100นะฮะ ระยะกิจกรรมก็เริ่มวันที่ 10 มีนานะครับผมถึงวันที่ 13 มีนานะฮะรอบที่ 1 นั่นเองครับผมแล้วก็จะมีรอบที่ 2 นะครับผมอีกทีนะฮะในวันที่ 24 มีนาถึงวันที่ 27 มีนานั่นเองนะครับผมโอ้โหถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆอย่างนะครับผมที่ให้ทุกคนได้สามารถเก็บเวลตัวละครได้ง่ายขึ้นนะครับผม และกิจกรรมนี้ก็คือกิจกรรมบิงโกนั่นเองนะครับผมเป็นการตามล่าหาภารกิจ NPC รุ่นรับของรางวัลมากมายนะฮะกิจกรรมนี้ก็จะเริ่มวันที่ 10 มีนาคมนะฮะถึงวันที่ 31 มีนาคมนั่นเองนะครับผมแล้วสิทธิ์ในการเล่นกิจกรรมนะฮะแบ่งเป็น2ช่องทางดังนี้ครับผมช่องทางที่1ฮะรับฟรีทุกวันนะครับผมเมื่อผู้เล่น login นะฮะเข้าเกมนะฮะจะได้รับ2สิทธิ์นะครับผมแต่ว่าตัวละครต้องมีเลเวล170 ขึ้นไปนะครับผมแล้วได้สิทธิ์มาจะไม่สามารถสะสมข้ามวันได้นะครับผมก็คือว่าต้องเล่นในวันนั้นให้หมดนะฮะในส่วนช่องทางที่2นะครับผมก็จะเป็นการเติมเงินทุกๆ20 บาทนะครับผมจะด้วยบัตรประเภทใดก็ได้นะฮะแต่ก็ต้องเติมผ่านหน้าเว็บไซต์เท่านั้นนะครับผม แล้วสิทธิ์นี้ก็คือว่าตัวละครไม่ต้องเวล170นะครับผมก็สามารถเติมและรับสิทธิ์ได้เช่นกันนะฮะโอ้โหถือว่าใครที่อยากเป็นสายเปย์นะครับผมแจกสาวๆก็เติมเงินให้ไปเลยครับผม เอาละครับผมแล้วก็มีของรางวัลใหญ่ก็คือเป็นกล่องรางวัลสแตมโกนะฮะกล่องรางวัลสแตมโกนะครับผมก็จะได้เมื่อต่อเมื่อผู้เล่นทำการบิงโก1ครั้งนะครับผมก็จะได้สแตมโก1อันนะฮะเมื่อทำครบทุกช่องก็จะได้ทั้งหมด12สแตมโกนั่นเองนะครับผม ถามว่าสแตมโกเมื่อครบ12อันแล้วเอาไปทำอะไรใช่ไหมครับผมก็เอาไปแลกของอันนี้เลยครับผมนี่เป็นไงฮะ random box นะครับผมใช้12สแตมโกในการเปิดนะฮะโอ้โหเขาบอกเลยว่าของโคตรดีนะครับผมโอ้โหดูดิฮะมีทั้งใบ Sword Skill Amp นะครับผม Magic Amp ฮะใบ Critical Rate นะครับผมโอ้โหระดับ High เอนะฮะแล้วมีระดับ High อีกฮะโอ้โหขอบอกเลยว่างานนี้สุดยอดมากครับผมแล้วก็ยังมีของเยอะแยะอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นของดีวายสำหรับการบวกนะครับผมหรือแม้กระทั่งหินเจาะแดงแล้วก็เจาะขาวนะครับโอ้โหก็ของรางวัลนี้ค่อนข้างที่จะสุดยอดมากเลยนะครับผมโอ้โหอันนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่เตือนก็ถือว่าเป็นของฟรีนะครับผมจะได้ดีไม่ดีก็ว่ากันอีกเรื่องนะครับผม เอาละฮะต่อไปดีกว่านอกจากกิจกรรมหน้าเว็บนะฮะยังมีกิจกรรมให้เล่นภายในเกมอีกนะครับผมนั่นก็คือการสะสมตัวอักษรนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่ามาอีกแล้วนะฮะกับการสะสมตัวอักษรนะครับผมในครั้งนี้โอ้โหก็ระยะเวลานะครับผมเริ่มวันที่ 10 มีนานะครับผมสิ้นสุดในวันที่ 23 มีนาคมนั่นเองนะฮะส่วนรายละเอียดนะครับผมผู้เล่นจะต้องสะสมตัวอักษรนะครับผมคำว่ามา 2022 บอกนะครับแล้วตัวอักษรต่างๆนะครับผมก็จะสามารถหาได้ดังนี้นะครับผม สถานที่หาตัวอักษรต่างๆก็ไม่ต่างจากกิจกรรมวาเลนไทน์เลยนะครับผม <laughs> ก็หาได้ง่ายนะครับผมเอาฮะเดี๋ยวมาดูกันว่ากล่องนี้นะครับผมจะได้รับอะไรบ้างนะครับผมกล่องมาบล็อกนะครับผมก็จะได้รับไอเทมพวก costume นะครับผมนี่โอ้โหถือว่าสุดยอดทีเดียวเชียวนะฮะไม่ว่าจะเป็น costume ชุดหรือว่า costume ปีกนะฮะแล้วก็ยังมีใบ scroll นะครับผมของชุดและอาวุธนะฮะจะเป็น Magic M และ Sword M นะครับโอ้โหถือว่าสุดยอดฮะแล้วก็ scroll ของมอเตอร์ไซค์นะครับผมต่างๆอีกมากมายเลยนะครับผมกิจกรรมวันนี้ก็สามารถเพื่อนๆได้ลุ้นหาตัวอักษรมาเปิดนะครับผมหรือว่าใครที่อยากฟาร์มเย็นก็เป็นช่วงจังหวะดีสำหรับคนฟาร์มตัวอักษรมาขายนะครับผม ทุกคนคิดว่าหมดเพียงเท่านี้ใช่ไหมครับผมโอ้โหแต่ยังไม่หมดนะครับผมเอาในการอัปเดตครั้งนี้นะครับก็จะมีสัตว์เลี้ยงมาอีก3ตัวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกิ้งก่า chameleon นะครับผมหรือว่านกสีขานะฮะโอ้โหแล้วก็จะมีแมวนินจาอีก1ตัวนะครับผมโอ้โหถือว่าเป็นเจ้าของจะจองกันได้ใน item shop เลยนะครับผม <laughs> เอาแล้วครับผมคิดว่าเพื่อนๆจะหมดกิจกรรมเพียงเท่านี้นะครับผมยังนะฮะยังไม่หมดนะครับผม <laughs> ต่อมานะฮะเป็นกิจกรรมละลายซับนะครับโอ้ยไม่ใช่ฮะเป็นกิจกรรมสุดโหดนะครับผมนี่ฮะมาดูกันฮะก็จะเป็น mastery box นะครับผมนี่เดี๋ยวมาดูกันว่าของสุดโหดของเรานี่ฮะจะมีอะไรบ้างนะครับผมนี่ครับผมเป็นไงฮะโอ้โห อันแรกนะฮะจะเป็นผ้าคลุมพาราเดียนนะครับผมโอ้โหถือว่าสุดยอดเลยนะฮะต่อมานะฮะจะเป็นมอเตอร์ไซค์ PW5 นะครับผมโอ้โหถือว่าทั้งแข็งทั้งแรงเลยนะครับผม มอเตอร์ไซค์คันนี้ฮะบอกเลยว่าสายแว้นไม่ควรพลาดนะครับผม ต่อมาแล้วเป็นนี่เลยครับผมโอ้โหสล็อตไฮเอ็ดนะครับผมโอ้โหมาอีกแล้วฮะกับการเปิดแล้วได้เจาะขาวนะครับผมโอ้โหหลังจากที่โชว์เจาะแดงมานานนะครับผมโอ้โหเจาะขาวก็ได้โชว์มาบ้างแล้วฮะงานนี้แสดงว่า GM น่าจะปล่อยเจาะขาวนะ <laughs> แต่จะได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องนะครับผมโอ้โหและไฮไลท์ของเรานะครับผมนี่ครับผมใบ armor scroll นะครับผมโอ้โห random นั่นเองครับ <laughs> เดี๋ยว GM นี่มันใบ random นะเอามาโชว์ทำไมเดี๋ยว <laughs> มันต้องเป็นใบแอมไม่ใช่เหรอโอ้โหใครได้ใบนี้นะฮะน้ำตาเล็ดน้ำตาลาดเลยครับผม เอาละครับผมแต่ถึงไงก็ยังเป็นการลุ้นอยู่ดีนะครับผมโอ้โหใครที่ได้ไปก็ถือว่าโคตรโชคดีนะฮะเขาบอกอย่างนี้เลยว่าโคตรโชคดีนะครับผมเอาละครับผมแล้วนี่ก็คืออันสุดท้ายของเรานะครับผมนี่ชาออสทาริสแมนกาชานะครับผมโอ้โหกาชาก็มานะฮะในงานนี้ขอบอกเลยว่าฮาริสนะฮะโบ10มาอีกแล้วนะครับผมแต่ไม่พอเท่านั้นนะฮะยังมีแถมอุปกรณ์นะครับผมในการอัปเกรดเป็นทาริสบวก11นะครับผมโอ้โหถือว่าใครได้ไปนี่จะเป็นสุดโหดโคตรระห่ำกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม <laughs> และนอกจากทาริสนะครับผมก็ยังได้พวกกันแตกอีกนะครับผมแต่หน้านี้ก็เป็นการโชว์ไอเทมสำหรับไอเทม top นะครับผมส่วนรายละเอียดไอเทมต่างๆนะฮะก็จะสามารถเข้าไปดูตรงไอเทม drop rare ตรงนี้ได้นะครับผมเอาละครับผมกิจกรรมต่างๆก็ได้หมดแล้วนะครับผมพร้อมแล้วไปรับชมหมาโบ๊ทลงดันได้เลยครับผมไปฮะ เอาละครับผมวันนี้ก็มาอยู่ด้านดัน155แมลงเอาเบกันแล้วนะครับผม <laughs> มาถึงก็ตีกันเลยเหรอเดี๋ยวลงดันก่อนนะ <laughs> อย่าเพิ่งตีกันแต่แล้วเราก็ไปลงดันกันเลยดีกว่าครับผมเมื่อเข้ามาในดันนี้นะครับผมส่วนรายละเอียดดันนี้นะครับผมก็ไม่ต่างจาก125แมลงเก่านะครับผมก็คือ quest นี่จะคล้ายกันเลยนะฮะ <laughs> ก็ในลงครั้งนี้นะผมก็ต้องขอขอบคุณนะฮะทีมงานกิลเวนิต้านะครับผมทั้งหมดนะฮะที่คอยช่วยเหลือและสนับสนุนนะครับผมหมาโบนะฮะ <laughs> ก็ขอขอบคุณนะที่มาลงดันด้วยกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกิลเก่าหรือกิลใหม่นะฮะที่เคยร่วมลงดันด้วยกันนะฮะหรือว่าคนอื่นนะครับผมที่ลงดันกับโบนะฮะก็ขอขอบคุณด้วยเช่นกันนะครับผม <laughs> เอาละฮะหลังจากตีแมลง quest เสร็จแล้วนะครับผมก็กดเรียกบอสได้เลยนะฮะตรงนี้ครับผม นี่บอสก็เกิดมาแล้วนะครับผมลืมบอกไปนะครับผมกิลนี้มีทั้ง LINE และ Discord นะฮะสำหรับใครที่อยากจะเข้าร่วมในกิลนี้นะครับผมก็คอมเมนต์มาใต้ด้านล่างคลิปหมาโบได้เลยนะครับผม <laughs> เดี๋ยวหมาโบจะส่งให้หัวหน้ากิลพิจารณาอีกทีนะครับผม <laughs> ขอบอกเลยว่ากิลนี้นะฮะคุย Discord กันทุกวันเลยนะครับผม <laughs> แล้วก็จะมีตัวละครนะฮะที่ชื่อว่าทำไมถึงรักฟีโน่นะครับผมโอ้โหเขาบอกเลยว่าคนนี้คุยสนุกคุยไม่หยุดเลยทีเดียวเชียวนะครับผม <laughs> ถ้าอยากรู้ว่ากิลนี้เป็นยังไงนะฮะก็สามารถเข้า Discord มาคุยด้วยกันได้นะครับผม <laughs> อันนี้หมาโบก็ขอเกริ่นเพียงแค่นี้กันนะครับผม <laughs> สำหรับที่ใครสนใจและอยากเข้าร่วมนะฮะก็ทิ้งไว้ที่ใต้ล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมถ้าเป็นผู้หญิงเข้าร่วมนะฮะกิลนี้จะรับพิจารณาเป็นพิเศษนะครับผม <laughs> หลังจากที่บอสตายแล้วนะครับผมก็เดินทางไปข้างหน้าฮะแล้วกด quest ด้านข้างนะครับผมแล้วพอมาถึงตรงนี้นะครับผมก็ตีแมลงนะฮะเมื่อตีแมลงเสร็จใครที่เล่นชิลก็ buff บิทให้เพื่อนด้วยนะครับผมทำไม buff บิทให้เพื่อนนะครับผมเพื่อนคนไหนที่เกาะไม่ถึงนะครับผมรับรองได้นอนดิ้นเดี่ยวๆแน่นอนครับ <laughs> เอาพูดไปทันไรเอาล่วงไปแล้วหนึ่งครับผม <laughs> เขาบอกเลยว่าสายฟ้าตรงนี้โหดมากทีเดียวเชียวนะครับผม หลังจากที่ดูดสายฟ้ามาแล้วก็จะเจอบอสหนึ่งตัวนะฮะหลังจากนั้นให้ทำการจัดการมันครับผม หลังจากบอสตายนะฮะอันนี้ก็ต้องรอประธานมาเปิดริบบิ้นนะครับผม <laughs> ประธานเปิดไปแล้วฮะโอ้โหได้ยินข่าวแล้วครับผม very good เลยฮะต่อมานะฮะกด quest ก็จะมีบอสออกมานะครับผมแล้วก็จัดการบอสไปเลยฮะ เอาละครับบอสก็จะตายแล้วครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าได้อะไรครับผมโอ้โหหินขาวเด้งออกมาเลยนะ <laughs> ตรงนี้นะครับผมขอบอกเลยว่าต่อไปนี้คือเส้นทางแมลงมรณะนะครับผม <laughs> โอ้โหแมลงมรณะที่ว่านี่คือโอ้โหมันกัดแรงมากนะครับผมโอ้โหวิธีจะเอาตัวรอดจากแมลงนี้ก็คือให้เราวิ่งตามเพื่อนๆเองนะฮะเมื่อหลุดพ้นแมลงมาแล้วผมก็จะเจอบอสนั่นเองนะครับผมอันนี้เราก็ให้ทำการโจมตีบอสไปฮะ เอาฮะหลังจากบอสตายก็เปิดกล่องครับผม โอ้โหได้คาชามมาฮะถ้าเป็นรูเดียวก็บดกินนะครับผม <laughs> ถ้าเป็น2รูก็รอทำคราฟก็ได้นะฮะแต่โบ้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะมาเมื่อไหร่นะ <laughs> อาจจะรอจนดาบผุเลยก็ได้นะครับผม <laughs> หลังจากนั้นก็มาตีแมลงตัวนี้ครับผม หลังจากที่แมลงตัวนี้ตายนะครับผมก็ให้วิ่งกลับมาที่เดิมนะฮะโอ้โหเขาบอกเลยว่าเส้นทางแมลงมรณะนี่มันโหดมากนะครับผมเดี๋ยวโบ้จะวิ่งให้ดูฮะมันโหดยังไงนะครับผมเดี๋ยวขอกินยาเกิดก่อนนะ <laughs> ดูนี่ฮะเป็นไงครับผมโอ้โหไม่รอดฮะ บอกเลยว่าโบ้วิ่งไม่รอดนะฮะวิธีที่เอาตัวรอดตรงนี้ก็คือให้เพื่อนๆที่ใครที่เกาะแข็งนะครับผมวิ่งนำหน้าไปก่อนนะฮะเราก็วิ่งตามนั่นเองนะครับผม <laughs> ไม่งั้นนะฮะไม่รอดนะครับผม <laughs> เอาละฮะเมื่อมาถึงบอสตัวนี้ก็ลุมชะกรรมเลยครับผม เอาละครับผมหลังจากที่บอสตามดูกันว่าได้อะไรฮะโอ้โหหินขาวแล้วนะรู้สึกว่าดันนี้จะขาวเยอะนะครับผมโอ้โห ได้หินไม่ขาวก็ชุดขาวนั่นแหละ <laughs> เอาละฮะเดี๋ยวโบจะสอนวิธีเอาตัวรอดจากแมลงมรณะก็คือวิ่งตามเพื่อนเองนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนหยุดโอ้โหดีนะมีมิด <laughs> โอ้โหถ้าไม่มีมิดนี่โอ้โหโบน่าจะลงไปนอนกับพื้นอีกแล้ว <laughs> แหมเพื่อนมีกลับลำซะด้วยนะ <laughs> เอาละฮะ นี่ก็ไปลุยกับบอสตัวท้ายกันเลยครับผมอันนี้ก็ไปเจอบอสตัวท้ายของเราแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าบอสตัวท้ายตัวนี้จะได้แหวนหรือเปล่านะ เอาละครับบอสก็จะตายนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้อะไรฮะแหวนหรือเปล่าขอแหวนสักหน่อยโอ้โหไม่ได้แหวนนะครับผมนี่ก็ได้ขาวอีกแล้วฮะชุดขาว <laughs> แหมเตรียมใส่บวชชีได้เลยนะครับผมในงานนี้ <laughs> เอาละฮะก็จบไปแล้วนะฮะการลงดันนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่า38รอบของหมาโบ๊ะนะฮะจะได้แหวนหรือเปล่านะครับผมพร้อมแล้วไปลุยกันเลยฮะ เอาละฮะผมก็จบกันไปแล้วฮะกับลงดัน 30 กว่ารอบนะครับผมของมาโบนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าของที่ได้นะครับผมจะได้อะไรบ้างนะฮะ แล้วนี่ก็คือของที่ได้นั่นเองนะครับผมจะเป็นน้ำยา AXP นะครับผมโอ้โหค่อนข้างที่เยอะทีเดียวเชียวนะฮะเพิ่ม EXP นะครับผม10 กว่าล้านนะฮะโอ้โหเยอะกว่าดันแมลงธรรมดานะครับผม เอาละผมก่อนจะใช้นะครับผมเดี๋ยวโบมาดูค่า AXP ของมาโบนะครับผมตอนนี้อยู่ที่0นะครับผมทับ700นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าใช้ทั้งหมดจะได้เท่าไหร่นะครับผมไปฮะ เอาละฮะนี่ก็ใช้หมดแล้วนะครับผมมาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะฮะโอ้โหได้มา138เลยนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะทีเดียวเชียวนะฮะกับการลงดันที่ใครอยากฟาร์ม AP นะครับผมเอาละฮะเดี๋ยวมาดูของที่โบได้นะฮะจากดันนี้นะครับผมแล้วนี่ก็คือ หินนะครับผมที่โบได้มานะฮะเป็นหินขาวนะครับผม 123 ก้อนนะฮะเรามาดูราคากันว่าจะได้เท่าไหร่นะครับผมเอาละฮะของก็ขายหมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวมารับเงินกันดีกว่าว่าได้กี่ M นะครับผมก็ได้100 กว่า M นะฮะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับผมนี่โบลืมไปว่ายังมีอีกหน้าหนึ่งนะครับผม นี่ของที่โบ drop ได้ฮะก็จะมีมอเตอร์ไซค์ RW นะครับผมและผ้าคลุมเศษนะฮะแล้วก็เข็มขัดนะครับผม แล้วก็มีแคปซูล3อันนะฮะเดี๋ยวเปิดกันเลยดีกว่าว่าจะได้อะไรฮะพร้อมแล้วไปเปิดกันเลยครับผม ได้แดงนะฮะต่อไปฮะ โอ้โหได้มีเดียมนะฮะสีส้มครับผมต่อไปฮะ โอ้โหขาวไม่มาเลยครับผม <laughs> อะไรกันเนี่ยโอ้โหนี่ลงดันก่อนหน้าผมก็เปิดไปได้สีแดงนะครับผมโอ้โหแล้วเปิดดันนี้ยังได้สีแดงและสีส้มอีกครับผม <laughs> เอาละฮะเดี๋ยวมาดูกันว่ามอไซค์ขายได้เท่าไหร่นะครับผมโอ้โห 140M เลยครับผมแล้วผ้าคลุมอันนี้ฮะโอ้ 19M นะฮะแล้วก็เข็มขัดนะครับผมโอ้โหขาย4อันนะครับผม 3.5M นะครับผมและนี่อีก2อันนะฮะโอ้นี้ก็ 3M นะครับผมก็ถือว่าคุ้มค่าดันนะครับผมในการลงครั้งนี้ของมาโบนะครับผมเอาละครับผมก็จบไปแล้วทั้งหมดนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับมาโบด้วยนะครับผมถ้ามาโบหายดีแล้วก็จะกลับมาเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ